สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ คุณเล่าเราขยายกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ค่ะ นับจากนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะพบกันในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกานะคะ นัดกันทุกวันพฤหัสและวันศุกร์ของทุกสัปดาห์ค่ะ อย่าลืมว่านี่เป็น สามสิบ นาทีที่คุณผู้ชมทางบ้านร่วมกำหนดเนื้อหาเข้ามาได้ แล้วเดี๋ยวแฟงขยายให้นะคะ เมื่อวานคุยกันถึงอนาคตผู้สูงอายุกับปีศักราชใหม่ค่ะ วันนี้ต้อนรับวันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเราชวนคุยกันถึงสถานการณ์ที่เด็กไทยเยาวชนไทยกำลังเผชิญอยู่นะคะ วันนี้เราได้ยินการประกาศยกระดับมาตรการจากสบคในเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กลับมาแล้วระลอกใหม่ แต่คุณผู้ชมคะ ยิ่งโควิดระบาดมากขึ้นเท่าไหร่ หลายครอบครัวก็ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจ และนั่นแหละค่ะ เป็นปัจจัยเร่งเป็นตัวแปรสำคัญที่มันกระทบต่อการเรียนของเด็กไทยในยุคนี้ด้วย อนาคตของเด็กไทยอยู่ตรงไหน ชวนคุยกันบ่ายนี้ค่ะ
ผมคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะได้มาเรียนภาษาอังกฤษเพราะว่ามีคนอีกเยอะเลยครับที่ไม่มีโอกาสได้เรียนมันก็ก็เชื่อว่า อนาคตข้างหน้ามันต้องสำคัญมากมันต้องใช้อยู่เลยครับภาษาอังกฤษอนาคตก็อาจจะสร้างรายได้ให้เราในการแบบว่าก็ทำงานใน งานเนี้ยครับ
ซึ่งปัญหาขยะเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะคลาสสิกนะครับแล้วก็เป็นปัญหาที่จะต้องได้รับการแก้ไข โดยที่การแก้ไขตรงนี้ผมมองว่ามันต้องเริ่มที่การสร้างความตระหนักสร้างจิตสำนึกครับกับเยาวชน ซึ่งจะเป็นพลังนะครับในการเปลี่ยนในการขับเคลื่อนเมือง
ในชุมชนตำบลปาคาไกด์เนี่ยเป็นตีดังที่สุดในชุมชนแล้วก็ในอำเภอแล้วก็ในจังหวัดตัวเจ้าหมู่น้องก็เลยเข้ามาพัฒนาไกด์จากของเดิมเนี่ยก็จะเป็นรสตีปรุงผงปรุงรสเนาะเจ้าซึ่งอาจจะบ่ตอบโจทย์กับคนตีรักสุขภาพ
ตั้งแต่โควิดเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ห้องเรียนปรับรูปแบบกันตลอดนะคะ เรียนออนไลน์กันอยู่หลายช่วงเวลายาวๆกันนะคะ ช่วงเวลานี้เนี่ยหลายพื้นที่หลายโรงเรียนกำลังจะกลับมาเปิดแบบ onsite แต่ก็ onsite ยังไม่ได้เต็มที่เพราะโควิดก็กลับมาระลอกใหม่อีกแล้วนะคะคุณผู้ชม ในสถานการณ์ที่เยาวชนไทยต้องเรียนออนไลน์เนี่ยค่ะ นอกเหนือจากกระทบการเรียนรู้ของเด็กๆที่อาจจะขาดช่วงไม่ต่อเนื่องนะคะ ด้านหนึ่งมีเด็กจำนวนมากเข้าไม่ถึงการเรียนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า และมีเด็กหลายคนได้รับผลกระทบทางจิตใจนะคะ เครียดค่ะ เบื่อค่ะ ต้องจ้องหน้าจอตลอดวันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า แปด ชั่วโมง บางโรงเรียนเนี่ยให้เรียนกัน หก วันด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามปัญหาเหล่านี้ถูกแก้แล้วที่ชุมชนบ้านบางโรง ตำบลปากคลอก อำเภอถลางที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ที่นั่น ไม่เรียนละค่ะออนไลน์ เขาเปิดห้องเรียนแบบ on-site นะคะ ใช้ห้องเรียนในสวนสับปะรด ในสวนยางพารา ห้องเรียนธรรมชาติจากแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในชุมชน เปิดเป็นห้องเรียนภาษา แล้วก็ห้องเรียนสอนเรื่องการพัฒนาการท่องเที่ยวด้วยนะคะ ลองชมภาพกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม เป็นภาพของเด็กๆคนรุ่นใหม่ในชุมชนที่นั่น ชุมชนบานโรงที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะคะ น้องๆกลุ่มนี้ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพอะค่ะ ส่วนหนึ่งเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคถลางนะคะ เรียนสาขาการท่องเที่ยวค่ะ และอีกจำนวนหนึ่งที่เห็นในภาพก็คือเป็นกลุ่มเด็กเยาวชนที่ หลุดออกจากระบบการศึกษา คือไม่ได้อยู่ในระบบการศึกษาแล้ว แต่เขามาจับกลุ่มรวมกันค่ะ เรียนห้องเรียนภาษาห้องเรียนไกด์นะคะ เปิดประสบการณ์ใหม่กับการเรียนภาษา เรียนไกด์ที่ทำงานได้จริง นี่เป็นภาพห้องเรียนกินได้ค่ะ ค่าตอบแทนวันหนึ่งสามร้อยบาท และสามารถต่อยอดเป็นอาชีพในอนาคตค่ะ
Welcome to บางโรง Community Base.
มีหน้าที่ครับคือการรับลูกค้าเข้ามาในชุมชนนะครับแล้วก็พาลูกค้าไปเที่ยวสวนสับปะรดเอ่อสวนยางสวนมะพร้าวแล้วก็ช่วยกันจัดเตรียมของเตรียมวัตถุดิบในการต้อนรับลูกค้าครับของผมนะครับเอ่อมีหน้าที่ในของส่วนของสับปะรดนะครับคำภาษาอังกฤษที่จะใช้ก็ยกตัวอย่างนะครับตัดสับปะรดนะครับก็จะแปลว่า cut pineapple
ตอนแรกนะคะเราก็จะ welcome ลูกค้าก่อน เช่นแบบ hello uh, welcome to coconut farm ก็จะแนะนำตัวเอง เช่นแบบ my name is ผักบุ้ง เป็นกันเองกับลูกค้าแบบว่าเหมือนแบบเราก็เป็นครอบครัวเดียวกับเขาให้เขารู้สึกอบอุ่น หนูคิดว่าตรงนี้นะมันเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มากกว่าค่ะ เพราะว่าเอ่อมันเป็นโอกาสหนึ่งที่ว่าเราจะได้เก็บเกี่ยวความรู้เพิ่มเติม
ก็คือ present หรือพูดง่ายๆว่า verb ช่องหนึ่งนั่นเอง
เรารู้สึกว่าเราเรียนมาตรงนี้ด้วยเนาะเราก็ไม่อยากทิ้งมันไป แล้วก็ ลักๆเลยเพื่อที่จะให้เขาได้เอาไปใช้ประกอบอาชีพได้ด้วย แล้วก็ประโยชน์ที่เราสร้างแล้วก็ให้เขาใช้เนี่ยจะพยายามเชื่อมต่อกับงานที่เขาทำอยู่ตอนนี้ โดยเน้นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับพวกรายการทัวร์หรือกิจกรรมต่างๆ ที่ชุมชนนำเสนอค่ายอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ทางชุมชนเนี่ยเป้าหมายก็คือลูกค้าต่างชาติด้วย ถ้าน้องๆเยาวชนพวกนี้สามารถที่จะสื่อสารได้ มันก็จะสร้างความประทับใจให้ให้กับเขาอะเนาะ
ครูเก๊ครับก็สอนเอ่อการการใช้ภาษา การสื่อสารการท่องเที่ยวโดยไม่ติดขัด การกล้าแสดงออกเอ่อได้รู้คำศัพท์อื่นๆมากมายที่มีประโยชน์ในการทำท่องเที่ยวชุมชนตรงนี้ครับ มันคือโอกาสหนึ่งโอกาสครับที่เราต้องศึกษากับมันให้เต็มที่ครับ เราไม่ควรมองข้ามมันไปครับเพราะเราต้องใช้ต่อยอดในอนาคตอีกมากมายครับ
ผมคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะได้มาเรียนภาษาอังกฤษเพราะว่า มีคนอีกเยอะเลยครับที่ไม่มีโอกาสได้เรียนมันก็ผมเชื่อว่า อนาคตข้างหน้ามันต้องสำคัญมากมันต้องใช้อยู่แล้วครับภาษาอังกฤษต่างชาติเข้ามาเยอะนะครับภูเก็ตก็จำเป็นอยู่แล้วครับอนาคตก็อาจจะสร้างรายได้ให้เราในการแบบว่าก็ทำงานในงานเนี้ครับ
ห้องเรียนไม่เป็นทางการที่บ้านบางโรงนะคะ คุณผู้ชมมันพิสูจน์แล้วค่ะว่าสุดท้ายแล้ว ใบปริญญาอาจจะไม่ได้มาซื้ออาชีพนะคะ แต่ว่าน้องๆเขาเรียนแล้วได้ทำจริง ปฏิบัติจริง ได้ต่อยอดเป็นอาชีพในอนาคตนะคะ ประโยชน์สามเด้งค่ะคุณผู้ชมที่สำคัญเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เด็กๆ ได้รู้จักต้นทุนของชุมชนมากขึ้น เขาเป็นชุมชนท่องเที่ยวนะคะ เขาได้รู้ว่าจุดไหนดี และได้รู้ว่าจะสื่อสารกับนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างไร ซึ่งเป็นเม็ดเงินสำคัญที่จะเข้าไปที่ภูเก็ตนะคะจะได้เรียนรู้ชุมชนมากขึ้นสิ่งสำคัญก็คือต้องทำให้ศักยภาพของคนในชุมชนได้เปล่งประกายออกมาค่ะ และศักยภาพของคนรุ่นใหม่เป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาชุมชนในศตวรรษนี้นะคะคุณผู้ชม ลองดูตัวอย่าง